ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคารบีเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปดูสถานที่ที่หนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลนะคะ ตั้งอยู่ในศูนย์ราชการแห่งนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าอาคารกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปที่ชั้นหนึ่งนะคะสำหรับการเดินทางมาที่นี่นะคะ ก็สะดวกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทางทิศใต้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปที่ชั้นหนึ่งกันนะคะ จุดสังเกตง่ายๆนะคะ เราก็จะเห็นองค์การเภสัชนะคะ แล้วก็ร้านเชฟตะคิวค่ะ แล้วก็ไปกันเลย หนึ่งใน100 ล้านมาชี่ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานสาขาศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะ เราจะพาไปดูข้างในกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เวชระเบียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการยื่นบัตรประชาชนนะคะ
เดี๋ยวไปวัดความดันนั่งรอคิวนะคะ
ค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ใบสั่งการรักษาแบบนี้นะคะ มันก็จะมาวัดความดันตรงนี้ค่ะ และในส่วนของโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานสาขาศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ เราเปิดให้บริการในส่วนของคลินิกด้านการแพทย์แผนไทย คลินิกแพทย์แผนจีน และคลินิกการแพทย์พื้นบ้านค่ะ สิทธิการรักษานะคะ ก็จะมีในส่วนของสิทธิ์เบิกจ่ายตรงกรมบัญชีกลาง สิทธิ์ต้นสังกัดและรัฐวิสาหกิจค่ะ สิทธิ์ชำระเงินเองนะคะ และผู้ปฏิบัติงานในสปสช.ค่ะ หลังจากวัดความดันเสร็จนะคะ เราก็จะมานั่งรอคุณหมอเรียกตรวจตรงนี้ค่ะ โดยคิวนะคะ เราก็จะดูจากใบสั่งการรักษาตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาสอบถามคุณหมอคลินิกกัญชาสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะคะ
ก็คลินิกกัญชาทางการแพทย์นะคะของศูนย์ราชการเนี่ยจะจ่ายเป็นน้ำมันกัญชาความเข้มข้น 10%นะคะขนาด 10 มิลลิลิตรด้วยกันค่ะ
น้ำมันกัญชาของที่เนี่ยค่ะ สามารถรักษากลุ่มโรคไหนได้บ้างคะคุณหมอ
ค่ะหลักๆเนี่ยค่ะน้ำมันกัญชาเนี่ยจะเด่นๆ5กลุ่มโรคด้วยกันนะคะได้แก่มีกลุ่มโรค คนไข้ที่มีอาการเบื่ออาหารเนาะคนไข้ที่มีอาการนอนไม่หลับเรื้อรังอะค่ะมีอาการปวดเรื้อรังนะคะอาจจะเป็นปวดจากพวกปลายประสาทปลอกหุ้มปลายประสาทอักเสบอะไรแบบนี้นะคะหรือว่ากลุ่มอาการของโรคสั่นจากพาร์กินสันแล้วก็สุดท้ายเป็นกลุ่ม ไมเกรนมีอาการปวดศีรษะไมเกรนอะไรประมาณนี้ค่ะเด่นๆ5กลุ่มโรคด้วยกัน
ขอบคุณมากค่ะ ตรวจเสร็จนะคะ เราจะมายื่นใบสั่งการรักษาที่ห้องการเงินค่ะ แล้วก็จะไปนั่งรอค่ะ และหลังจากเราติดต่อห้องการเงินเสร็จนะคะ เราก็จะไปติดต่อกันที่ห้องยาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังคุณหมอห้องยานะคะ อธิบายในส่วนของน้ำมันกัญชากันค่ะ
ค่ะในส่วนของน้ำมันกัญชาของโรงพยาบาลเรานะคะ ก็จะเป็นน้ำมันกัญชาตำรับหมอเดชาของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ โดยในการใช้นะคะ เราก็จะมีคุณหมอเป็นผู้ดูแลในการสั่งการใช้ยาของคนไข้แต่ละรายค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในโรงพยาบาลของเราก็มียาสมุนไพรอื่นๆในให้จำหน่ายหลาย ๆ ตัวเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ารับบริการได้เลยค่ะ รายละเอียดนะคะจะอยู่ด้านล่างเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย